สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับม่อนอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ม่อนกะมานาอีกแล้วจ้า เลิกงานก็คือมานาอย่างเดียวเลยจ้า นี่เป็นบรรยากาศฟ้าหลังฝนเด้อจ้า เบิ่งนะ ท้องฟ้าสวยมาก บรรยากาศดีแฮง ตอนนี้อะ อ้ายวายกะสิใส่ดางปลาซิวเด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลย นี่จ้าทุกคน ตอนนี้อ้ายวายกะกำลังใส่ดางปลาซิวเนาะจ้า น้ำขึ้น น้ำขึ้นหลายบ่ น้ำขึ้นหลายจ้า เพราะว่าฝนมันตกเนาะมื้อวานนี้ มื้อนี้ก็ตกเกือบเบิดมื้อพุ้นมั้ง ฮะ เออ เบิ่งจ้า ปลาซิวมันดิ้นแล้วพะนะ มันน่าสิติดแล้วมั้ง สิได้หลายได้น้อยก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า บรรยากาศแบบฟ้าหลังฝนแบบท้องฟ้าโคตรสวยเลยทุกคน อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศอยู่ทุ่งนาของม่อนเด้อจ้า หญ้าแฝกแบบกอบักใหญ่เลยอะ ตอนนี้ก็รออ้ายวายใส่ดางปลาซิวเด้อจ้า ม่อนก็สิย่างไปหาเบิ่งแม่เฮ็ดอิหยังบุนี่ เบิ่งแหน่ ป่าผักฮกฮกทุกคนเบิ่งแหน่ เหลือแต่บักเขือ คันบ่มีบักเขือก็คือสิไถถิ่มแล้วล่ะจ้า อันนี้ก็สิเป็นต้นถั่วพูของม่อนเด้อจ้า ถั่วพูแบบงามแฮง กำลังแตกดีเด้อจ้า ทุกคนเบิ่งต้นบักนาว บ่เหลือฮอดใบ นี่ ตัวปัญหามัน มันกินแบบบ่เหลือใบเลย ใส่โดนบ่นี่ อันนี้ก็สิใส่บ่โดนพะนะจ้าทุกคน ใส่แป๊บเดียว ผู้ใดแม่ ทุกคนเบิ่งกล้วยต้นนี้ มันใหญ่คักแล้ว อีกจักหน่อยมันก็สุกแล้วจ้า ตอนนี้แบบก็สิอุดมสมบูรณ์จักหน่อย เพราะว่าฝนมันตกเนาะจ้า อันนี้พ่อก็กู้มันแล้วจ้า สิเฮ็ดนาแล้ว แอบจืนอยู่เด้อนี่ เบิ่งแหน่ มีฮอดฮอยงัว งัวมาแต่ไสก่อน ว่ายเล่นน้ำ เบิ่งจ้า ไอ้วายกะไล่ปลาซิว
โอ้ ปลาค่อ
เบิ่งนะ
ง่ายไปยังได้ น้ำมันหน่อยๆ นึงนี่นั่น น้ำมันหน่อยนึง อยู่นี่น้ำกำลังขึ้น มันอยู่นี่แหละ
ทุกคน ผักโหระพาโคตรงามเลย ฮ้อนนะ คือเป็นฮ้อนๆ แท้ แล้วสิเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ก่อน ไปเบิ่ง ปลาซิวเต้นดงๆ อยู่ เบิ่งแหน่ โตติดดางกะติด ว่าอยากเห็นนะ ยกขึ้นให้เบิ่งแหน่ เป็นตาติดหลายแล้วเด้ โอ้ ทุกคน เอา อิหยัง
มาอยู่
ไปบ้านเขาสิ ไปบ้านเขาสิวะ
เฮ้ย ปานสิเอามันได้
ย่างเหยียบ
มาจ้าทุกคน ตอนนี้กะสิปลดแล้วบัดนี้
เอาสิลาก
เอาเหรอ สิลากจ้า บ่แม่นปลด
ง่ายไปฟังบุญเจอ
เอา ย้ายทำไมก่อน เป็นหยังคือบ่ปลดก่อนแล้วจั่งลงใส่ไหม มันติดหลายแล้ว มันอาจสิบ่ติดก็ได้เด้เธอ เบิ่งจ้าทุกคน ติดดาง ก็น่าสิติดหลายอยู่เด้ แม่ มื้อแลงมาไต่กบบ่แม่ แม่ ตอนนี้ก็รอชมผลงานจ้า ได้หลายบ่ วาย ได้หลายบ่ รอดูอย่างมีหวัง ท้องฟ้าโคตรงามเลยอะ ชอบท้องฟ้าแบบนี้ ท้องฟ้าสวยมาก ตอนนี้นกกะบินกลับรังเด้อจ้า เป็นบรรยากาศที่ดีแฮง สิเฮ็ดอิหยังอะ
โอ้
เฮ็ดอิหยัง
โอ้ย แม่ว่าสิเฮ็ดอันอิหยังก็ล่ะ เฮ็ดแม่มดแดง
มดแดง มดแดงหน่อย ฮะ ปลาอิหยังอะ
ปลาสลิด
ได้ปลาสลิดด้วย
โอ้ คือปลากัดได้ปะ
นี่ มันคือติดได้อะ แมงวันก็ตอมดีดี ค่ำแล้วยังตอมอยู่ ตอนนี้อ้ายวายกะกำลังไล่ดางเด้อจ้า เพื่อบ่ให้ดางมันข้อง มาค่ำโพด เลยสิได้น้อย คันมาตะเว็นกว่านี้หั้นสิได้หลาย คันมาตะเว็นกว่านี้คือสิได้หลายเนาะ อิหยังอะ มาจ้า มาโชว์ผลงานจ้า ปื๊ด ได้บักหลาย ปื๊ด ปลาซิว บักหลายเลย ป๊าด เบิ่งทุกคน ได้บักหลาย ฮะ
ดู
ตีนึกว่ามันบอกให้ดึง ได้หลายแฮง ไปปลดบัดนี้
หลายอยู่นะ
ใส่ปุ๋ยฟังผมก่อน
อุ้ย ใส่ยังวะ
นี่จ้าทุกคน อันนี้ก็สิเป็นไส้รอบที่สองเด้อจ้า ตอนนี้ก็สิมืดแล้วจ้า ได้หลายบ่รอบนี้ ได้หลายจ้ารอบนี้ มาถ่าเบิ่งกันเลย ใส ได้หลายส่ำใด ปื๊ด ได้หลายอยู่ทุกคน เบิ่งจ้า เป็นตามันคัก ไป
โคตรหลายเลย โคตรขาวจากผักเลย
แม่น ขาวจากผักเบิ่งพุ่นนะ นี่ อันนี้ก็สิเป็นซุมเก่า มันก็น็อกแล้วจ้า ใส่อีกบ่บัดนี้
อีกบ่ซั่น
มันสิพอกระเทินนะ คันบ่ใส่แหม เจ้าของสิเอาไปเฮ็ดหยัง
กินไปเลยจ้า
คันส่ำนี้มันก็พอกินนะ ก็ส่ำกินนะ โอ้ย ยุงก็บักหลายเลย โอ้ย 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 นี่จ้าทุกคน ตอนนี้ก็นำมาล้างน้ำแล้วเด้อจ้า นี่ทุกคนเบิ่ง โตงามงาม ใสๆ แม่นบ่ มันใสบ่นี่
ใสเนาะ
เอ๊ะ บ่รู้เนาะ ได้หลายอยู่เด้ทุกคน เบิ่งนะ นี่ บักหลาย มันตายเร็วเร็วเนาะ
ตายตัวเนาะเอาใส่น้ำแข็งเนาะ
คราวเดียว
หาเว้า
บ่ ถึงบ่ใส่น้ำแข็งมันก็ตายเร็ว
โอ้ย ถ้วยน้อยอะ
เนาะ ล่าสุดถ้วยน้อย
เอาจริงเลยนี่
ใส่บ่พอเลยเต ปื๊ด ได้บักหลาย เอาไปขายบ่เฮา
บ้านสิได้หน่อย ได้หลายเติบอยู่นี่
ได้เงินร้อยเด้นี่ อีหลีเด้ เสียบ่
ได้อยู่
20 บาท มันก็บ่หลายเด้ล่ะ แม่นเนาะ
แม่น
แล้วก็เอาใส่ผักอีตู่นำอะ เอาผักอีตู่ใส่ ใส่ข้างๆ
พร้อมหมกเลยบ่
เออ แบบพร้อมหมกอะ
<laughs>
นี่ตอนนี้ก็เบิดแล้วจ้า ก็ได้ประมาณนี้แหละจ้า
ประมาณ น่าจะ
ป๊าด ได้หลายอยู่เด้นี่
เกือบโลมั้ง หรือว่าโลอยู่
พุ้นนะ เกือบโลพุ้นนะจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตามให้มอนนำเด้อจ้า บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า